ปรากฏว่าวันนี้กรรมการปปชออกมาระบุว่ามีคดีใหม่ที่คุณยิ่งลักษณ์ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหายังรอชี้มูลอยู่อีกหนึ่งคดีนะคุณนลินทร์
หนึ่งคดีที่ว่านี้นะคะคือคดีการอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองโดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับเอาไว้ก็เรียกว่าเข้าข่ายเป็นการเอื้อพวกพ้องค่ะคดีนี้นะคะคุณผู้ชมคุณยิ่งลักษณ์ถูกกล่าวหาร่วมกับคณะรัฐมนตรีอีก สามสิบสี่ คนค่ะว่าหลีกเลี่ยงละเว้นไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณทำให้เกิดความเสียหายแก่การเงินการคลังของประเทศจำนวนคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเพราะไปอนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบการชุมนุมทางการเมืองระหว่างปี สี่สิบแปด ถึงปี ห้าสาม โดยที่ไม่มีอำนาจและโดยไม่มีกฎหมายรองรับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพวกพ้องของตัวเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะฝ่ายที่กล่าวหาเขาก็มองว่าคุณยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยใช้งบประมาณแผ่นดินไปจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองแล้วส่วนใหญ่เป็นคนเสื้อแดงที่สนับสนุนตัวเองกรณีการเสียชีวิตคือจ่ายเยียวยาไปคนละเจ็ดล้านห้าแสนบาทนะคะการจ่ายเยียวยาด้วยงบประมาณสูงขนาดนี้เป็นการออกหลักเกณฑ์และอัตราการเยียวยาขึ้นมาใหม่ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีกฎหมายตัวไหนที่ออกมารองรับการจ่ายเงินเยียวยาเลย
ค่ะ เรื่องนี้นะคะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.คุณสุภาปิยจิตติค่ะในฐานะที่เป็นประธานคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงของคดีนี้นะคะเขาบอกว่าน่าจะประชุมและลงมติชี้มูลความผิดได้ภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
ค่ะโอ้โหต้องรอลุ้นกันระทึกนะคะเพราะว่ามีหลายคดีที่รอจ่อคิวอยู่คุณผู้ชม
ค่ะ